ครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมาซื้อเนื้อนะครับ มื้อนี้บ่าวเพ็ชร ก็เวลาประมาณเกือบ 6 โมงละ
ได้หลาย ถ้าเขาอยากออกแม่ก็ 18 บาท
เอาเลยจ้า
เดี๋ยวสิเอาเนื้อนะครับ ตลาด เอาโลนึงครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ บ่าวเพ็ชรไปซื้อเนื้อมาแล้วนะครับ ไปซื้อเนื้ออยู่ตลาดนั่นแหละนะครับ ได้มาสดๆ นะครับ ใหม่ๆ เลย อยู่เขียงเนื้อเลยนะครับ บ่าวเพ็ชรว่าสิถ่ายนั่นล่ะนะครับ เพิ่นบ่ให้ถ่ายนะครับ ก็ได้มาแล้วล่ะ ได้ตำนี่นะครับ ยามเช้าก่อนไปเฮ็ดงานเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงนิดๆ นะครับ เดี๋ยวบ่าวเพ็ชรสิซอยจุ๊ แล้วก็สิกินข้าว แล้วก็สิค่อยไปเฮ็ดงานเนาะ มา เนื้อสดอีหลีพี่น้อง นี่ สดๆ ใหม่ๆ นะครับ มื้อนี้กินอยู่ด้านล่างเด้อพี่น้อง อยู่ข้างล่าง อยู่ม้าหินอ่อนด้านล่างเนี่ยนะครับ บ่ได้กินอยู่เทิงศาลา เอีย ป๊าด พี่น้องเบิ่ง เอ้ย วิธีหั่น 4 คูณ 4 เด้อ เนื้อนี่นุ่มแท้ละนะครับ จึ๊บ สดคักพี่น้องเอ้ย ปัดปัดปัด บ่าวเพ็ชรไปเขากำลังฆ่าอยู่นะพี่น้อง ฆ่าอยู่ ผมบ่ให้ถ่าย บ่ถ่ายก็แล้วสิทธิของเพิ่นเนาะ ขอเพิ่นแล้วเพิ่นบ่ให้ ก็บ่เป็นหยัง นี่ โถูก ตอนใหม่ๆ พี่น้อง เฮ้ย ซ่อนหลาย คือฮอดบ่าวโต้งเด้ สดๆ แบบนี้ อ๋อ พี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อ เดี๋ยวบ่าวเพ็ชรสิหั่นตอนแบบ 4 คูณ 4 นะพี่น้อง เด็กๆ ก็ยังไม่ตื่น จานไว้ก่อน ตับพี่น้อง ตับมันก็หั่นตอนใหญ่ขึ้นแหละ น้อยบ่สะใจ 30 กีบ ตึบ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  ดูนะ เดี๋ยวใส่หม่องแดดแจ้งๆ บ่ โถ่นะ สดๆ เด้อพี่น้องเด้อ บาโถ่ เบิ่ง อันนี้ไว้นี่ละก่อนนะครับ ไว้ให้ลูกพี่อยู่นะ ส่วนที่เก่าอยู่คนนั้น พี่น้องยังดิ้นดึบๆๆๆ อยู่เด้นี่ อันนี้แจ่วเพี้ย ผักเฮาคือเก่าล่ะนะครับ มา มาเนี่ย สมแขวละ เห็นสดหลายนะครับ หิวละ มา บาดนี้ พี่น้อง มาโถ่ ใส่ นี่ พี่ 30 กีบ อัพ เบิ่ง คำนี้ พี่น้อง แจ่วเพี้ยนี่ ต้องใกล้ๆ ให้สด สดครับ คนดีๆ ใส่แจ่วเพี้ย พี่น้อง ตอนเช้าๆ พี่น้อง นุ่มขนาด นะ อีก ป๊าด พี่น้อง ใส่ตรงๆ นะ ตามละ กับบรรยากาศยามเช้านะครับ ด้านหลัง พระอาทิตย์กำลังขึ้น ข้างหลังบ่าวเพ็ชร ตัวนั้นก็เป็นที่เป็นศาลาที่บ่าวเพ็ชรถ่ายคลิปประจำนะครับ ติดน้ำนะครับ ติดน้ำห้วยนะครับ จริงๆ พี่น้องเนี่ย มันใสหลาย มันสดหลาย กินซื่อๆ ก็ได้นะ บ่ต้องจ้ำก็แซ่บแล้ว ใส่ตับ โอ้ย ตับ ส่วนหลาย คุยดีๆ ด้วย ส่วนหลาย พี่น้องเอ้ย นะ ตับอีก แจ่วเพี้ยคักขนาด ขมมันล่ำดีพี่น้อง ยามเช้าๆ เสียงนกพร้อมนะครับ นก ใส่มือดู ก็ใหม่ๆ สดๆ โอ้ เสียงต้อง เอา อีกคำหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวมันสิยาวโพดนะครับ เดี๋ยวพี่น้องสิว่ามันยาวโพด คลิปยาวโพดนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวบ่าวเพ็ชรจะนั่งกินต่อไปเรื่อยๆ ล่ะนะครับ เอาจนอิ่มพุ้นละนะครับ เอา คำสุดท้ายพี่น้อง ลุยแจ่วเพี้ยคักๆ ก่อนเนาะ ลุยแจ่วเพี้ยให้พี่น้องเบิ่งคักๆ ก่อน เผ็ดขนาดนะ คัก ถ้าลูกพี่ตื่นมาทันเนี่ย กินมากินนำแท้นะครับ มันสดอีหลีนะครับ เนาะ นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ คงสิพอส่ำนี้นะครับ พี่น้องอย่าลืมกดติดตามให้บ่าวเพ็ชรแหน่เด้อนะครับ เบิ่งแล้วก็กดติดตามบ่าวเพ็ชรแหน่ ซอยเป็นกำลังใจให้บ่าวเพ็ชรนะครับ แล้วก็มีหยังก็คอมเมนต์ได้ คอมเมนต์บ่าวเพ็ชรได้นะครับ ปรับปรุงหม่องไหน แก้ไขหม่องไหน หม่องไหนนะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจบ่าวเพ็ชรได้นะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ แซ่บกว่าซุเทื่อพี่น้อง